ขอระบายอารมณ์กับคนในเซิร์ฟหน่อยไล่เคาะหัวเคาะหัว กาโร่บอก เคาะหัว
กดไลค์ กดติดตามเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Super Star เกกี้ครับเราอยู่กันในคอนเทนต์เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตลอดไปไม่มีไปไหนนะครับในวันนี้ครับเราจะมาสุ่มตั๋วที่มีอยู่เท่าที่มีได้ นะทั้งสอง ไอ ดี ของเราเลยนะครับที่บอกว่าเท่าที่มีได้ก็เพราะว่าตั๋วมันไม่ครบสิบใบอะฮะตั๋วแดงอะมันหายากแล้วนะหลังเซิร์ฟเวอร์เปิดหนึ่งสัปดาห์ตั๋วหายากครับได้วันละใบสองใบเท่านั้นเองนะครับแดงเนี่ยอาจจะต้องเก็บให้ครบสิบใบก่อนแล้วค่อยสุ่มนะครับแต่ครั้งนี้ขอสุ่มเป็นตั๋วเหลืองนะเท่าที่มีได้เดี๋ยวเชิญรับฟังรับชมกันเลยลุยแน่นอนครับว่าเป้าหมายของการสุ่มของเราเนี่ยคือราชาทะเลลึก นะ rate ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้มันได้ออกบ้างเหอะมีอยู่สอง ไอ ดี เนี่ยตั๋วเหลืองครับห้าใบเปิดไปก่อนเลยฮะใบแรกครับอุกกาบาตตกลงมาไซตามะบอกว่าขอกระโดดแล้วต่อยเกิดเป็นปาชิโน่เจ็ดดาว <laughs> ออกเยอะจริงๆครับปาชิโน่ใบที่สองของ ไอ ดี กีกี้ภาษาไทยครับ ไซตามะกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ต่อยเกิดเป็นเจ็ตไนท์ไกโบ นี่ตัวประกอบออกมา คือ ไอ ดี กิกี้ภาษาไทยเนี่ยยังไม่ได้ เอส เอส อาร์ จากตั๋วเหลืองเลยก็หวังว่ามันจะได้บ้างส่วน ไอ ดี กิกี้ภาษาอังกฤษนั้นได้ ได้ จี สี่ นะจาก เอส เอส อาร์ ตั๋วเหลือง อีกสองใบครับ จะได้ไหมเฮ้ย หวังลมๆแรงๆอีกแล้วมั้งกิกี้หวังลมๆแรงๆครับ Mountain App โอ้โหแต่ตัวสภาพ สภาพดูไม่ได้ใบสุดท้ายของ ไอ ดี นี้ครับ ตั๋วเหลืองโบ๊ะโอ้ได้เป็น เอส อาร์ ฉันเป็นผลงานชิ้นเอกที่ไม่เคยมีมาก่อนครับโอ้โจซี ปลด figure นะโจซีร่างแรกนะถือว่าได้มาโอเคอยู่นะครับปลด figure เออได้ตัวดีได้ตัวดีส่วนตัวแดงแปดอันขอญาตยังไม่สุ่มนะครับร้อยครบสิบอันก่อนแล้วค่อยสุ่มคาดว่าคืนนี้อาจจะครบหรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้านะเดี๋ยวเราไปอีก ไอ ดี กันเลย ไอ ดี กีกี้ภาษาอังกฤษ ฟิงและก็มาอยู่กับ ไอ ดี ของกีกี้ภาษาอังกฤษนะครับ ไอ ดี นี้ตั๋วมีเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าตั๋วมีเท่าไหร่นะอ้อตั๋วแดงน้อยกว่า ไอ ดี ภาษาไทยอีกนะครับตั๋วแดงมีสี่แต่ตั๋วเหลืองมีสิบห้ามาลุ้นตั๋วเหลืองกันสิบห้าใบมันต้องออกอะไรดีบ้างอย่างเช่นราชาทะเลลึกลุยกันเลยครับสิบใบไปครับ สิบใบมาแล้วไซตามะเห็นอุกกาบาตมาที่เมืองแซดเลยขอชาร์จพลังแล้วกระโดดขึ้นไปต่อยก้อนเกลือเกิดเป็นประกายแสงสีม่วง ไม่มาว่ะสีม่วงสองอันด้วยนะ เป็นสีม่วงสองอันครับแต่ว่าสีทองไม่มาเลยสุดยอดสเตียรอยด์ มาแล้วฟุกเคเกาไข่ ฟุกเคเกาไข่มาคู่กับด้วยความยินดี <laughs> ไม่ยินดีหรอกนะนักมายากล นะแฝดมาอีกแล้วครับ เอส อาร์ แฝดเหลืออีกห้าใบของตัวเหลืองทีละใบแล้วกัน มันต้องมีบางซีน่า เอส เอส อาร์ ที่ออกในตัวเหลืองอะ ทุกคนเคยได้ เอส เอส อาร์ ที่ออกจากตัวเหลืองกี่ใบครับ กี่ใบออกทีมูเมงพระเจ้าช่วย สี่ใบสุดท้าย มันจะไม่มีเลยเหรอวะ แต่ละวันนี่สุ่มตั๋วแบบล่อยหลอตัวนี้ผู้ติดตามพาราไดซ์ มันต้องมีมาสักตัวครับ อยู่ด้วยความหวังนะอยู่ด้วยความหวังว่าจะได้ราชาทะเลครับไอดีไหนก็ได้เรามีหินพัฒนา เอส เอส อาร์ บวกรออยู่ครับตอนนี้ มาสิ ไรตามะกระโดดขึ้นฟ้าแล้วต่อย ไมกบพลาสมา ระดับ R แรงเหมือนกันนะไมกบพลาสมาระดับ R แต่ว่าพลังโจมตีแรงมากครับ ไรตามะเรียบร้อยมนุษย์กบปิดท้ายอีกแล้วภาพที่คุ้นเคย เกลือสองไอดีเลยนะตัวเหลืองหวังพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้ส่วนตัวแดงรอก่อนรอทำคงทำ quest ครับ quest นี้เมื่อไหร่ได้วะเนี่ยโอ้โหไอดีนี้น่าจะวันลืนมั้งถึงจะได้เปิดตัวแดง นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับมันไม่ได้อย่างหวังก็ต้องมีการระบายอารมณ์ ขอใช้เจ้ากาโร่ตัวนี้ฮะ ระบายอารมณ์ของคนในเซิร์ฟหน่อย โอ้มาทำอย่างนี้กับกิกกี้ได้ยังไงนะพลังลบเราอยู่ที่สอง แสนสองหมื่นครับอันดับห้าสิบสี่ของเซิร์ฟเวอร์เพิ่งดูเพิ่งดูเหมือนกันนะเนี่ย สายฟรีเติมศูนย์นะครับอันดับห้าสิบสี่ของเซิร์ฟเวอร์ไม่น่าเกลียดนะพลังอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ขอไล่ตบ พี วี พี คนหน่อยฮะระบายอารมณ์ที่เราไม่ได้อ๋อปู่ซิลเวอร์แฟรงค์อย่างนั้นเหรอตัวเขาดีนะ ดีเหรอครับตัวดีนักใช่ไหมแกนชาออสท้าไปก่อนเลยครับกาโร่ขอไล่เคาะหัวหน่อยฮะ กาโร่ของกีกี้ออกทีหลังครับเขาออกก่อนบ่อยหมัดใส่หกตัว <laughs> ออกก่อนเราหมดนะเขาของไวเกลือด้วยเมื่อเช้าลงกระป๋องม่วงได้อย่างเกลือเลยปืนใหญ่ศูนย์สลายไปติด ติดตัวเดียวเองเหรอเนี่ย ติดปืนใหญ่ศูนย์สลายตัวเดียวครับแล้วก็ปล่อยหมัดจากกาโร่ของกีกี้โดนหกเป้าหมายแสนสามหมื่น damage แล้วก็เนี่ยโซนิกตีธรรมดามาเพราะลูกไฟไม่พอบอลทอง ulti มาครับมีจักรพรรดิเด็กได้เปรียบนะออก ulti รัวๆเลยครับเวลาติด critical แล้วเราก็จะโดนหมัด พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้โหจักรพรรดิเด็กเอาอีกแล้ว เห็นไหมเขาออกรัวๆเลย สู้ยากครับเจอกับจักรพรรดิเด็กติด stun ที่กาโร่ด้วย ดวง อะไรจะขนาดนั้น โอ้โหดวงดีเกิน โอ้โหโดนเคาะไปอีก โอ้โห รัวๆเลยเว้ยเฮ้ยโดนเคาะไปอีกหน้าแทบหงายกาโร่โดนไปแล้วก็ปล่อยหมัดใส่กีกี้ครับนี่ระบายอารมณ์หรือว่าเสริมให้อารมณ์มันร้อนกว่าเดิมเนี่ย ทำไมทีมมันเละขนาดนั้นนะปืนใหญ่ศูนย์สลายสามเป้าหมายนอนไปเหมือนกาโร่แล้วก็ฝังสี่เงาจากโซนิก ใส่ไปครับตอนนี้สี่ลุมหนึ่งแต่ว่าโดนนี่ฮะหมัด พี เอ็ม สองจุดห้า โคตรแรง เรียบร้อยครับแพ้วะเนี่ยเหลือแต่ตัวอึดไม่น่ารอด <laughs> พลังสองแสนซะเปล่าสภาพโดนหมัด พี เอ็ม สองจุดห้า ครับเรียบร้อยติดไม่ย่อท้อไปจรวดอันดรอยดักชายมงโลกเข้า หกพัน damage ครับ <laughs> สภาพทีม จรวดอันดรอยดักชายขอมงโลกน่าจะแพ้ล่ะเพราะ damage ของโกกิสึมันแรงมากครับ จากที่จะระบายอารมณ์กลับมีอารมณ์เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม นะสภาพทีม โอ้ จี เอ็ม เห็นฉันอยู่ในสายตาบ้างไหม ไม่ย่อท้อแล้วครับแล้วก็จรวดอันดรอยอีกทีนึงมงโลก ไม่ลดเลยครับ <laughs> มันตีฮิวในเรื่องของเรื่องอ่ะ มันตีฮิวนะ แพ้แพ้แกนชาออสกะจะมาตีระบายอารมณ์กาโลเคาะหัวเคาะหัวโดนโกวิสึหมัด พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าที่หน้าครับ ไอ ซี ยู เหรอ ไอ ซี ยู เป็นไงบ้างเนี่ย ตัวละครโอ้แต่ละคนดูตัวละครสิสภาพ ตัวละครนี่สร้างบ้านได้เลยเนี่ย เจอกับนี่ว่ะเขาปั้นเหรอเขาปั้นหน้ากากหวานแต่ละคนนะ เจอใครไม่ได้บ้างวะเนี่ย อ่า อันนี้เจออยากเจอทีมนี้ครับ กันเอง กันเองครับ ออกก่อนเราอีกแล้วครับของความไวกีกี้เกลือเหลือเกินครับต่อยไปที่โซนิกต่อยรัวสิบทีก็ได้อะต่อยต่อต่อยจนโซนิกกีกี้ร่วงเออ เคาะมาแล้วก็ปืนใหญ่ศูนย์สลายสามตัวหน้า ไม่ติดทัตสึมากิฮะ แล้วก็โดนฝังสี่เงาไปใส่แนวหลังครับลูกไฟเขาเยอะมาก ลูกไฟห้าลูกอะทำไปได้ยังไงแต่กาโร่ของกีกี้ขอไล่ปล่อยหมัดหกเป้าหมายนอนลงไปครับเหลือแค่สี่ตัวจักรพรรดิเด็กรัวแขนโอรมานใส่ซุปเปอร์อันดรอยดาร์กชาย แล้วทัตสึมากิครับออกไหมทัตสึมากิฟูยูไคไคเต้ใส่กีกี้ สี่ตัวบ้มไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับโดนเคาะหัวอีก ไม่เคาะเหรอ เคาะหมดเคาะหัวสามครั้งแล้วเหรอกาโร่ ทำไมไม่เคาะทัด บอลทองตีธรรมดามาเริ่มต้นครับขอปิดเกมเลยแล้วกันได้เวลาล่าโบบะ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 สี่เป้าหมายนอนหมดครับ กันเองอย่างนั้นเหรอ ฮะมีใครอีก มีใครอยากจะโดนความโหดโปโลโกโสโอ้โหแต่ตัวแต่ละคน นี่รูปด้วงอย่างเท่เลยอะโปโลโกโสอะ บุญตุ๊ดบุญตุ๊ดถอดตัวเทพเซียน เทพเซียนมีกาโร่สามดาวด้วยหิ้วลาย อยากเอออยากลองเจออยากลองเจอเนี่ยอยากลองเจอด้วงดูครับ ขอลองเจอด้วงหน่อยแล้วกันครับโซนิกเขาเปิดก่อนนะแล้วมันเปิดแม่นเนาะ เปิดแม่นมาโดนฝังสี่เงาโดนโซนิกคือโซนิกเราไม่ได้ออกเลยอะ มันเปิดแม่นเกินนะ อืมโอ้ยติดสนามพลังสามอันคราวนี้มีมันแล้วคราวนี้มีมวยแล้วกาโร่ขอทุบไปที่เมทัลไนท์แล้วก็ได้เวลาร่าบูบะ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 แสนหกเมทัลไนท์ยังยืนอยู่ได้ครับจักรพรรดิเด็กว่าไงเคาะธรรมดาพลุไฟมีระเบิดตายไปครับเมทัลไนท์โดนเคาะหัวไปอีกโดยกาโร่เคาะหัว เคาะหัวโดยกาโร่เคาะหัวโอ้โหบัวร้อนนอนครับ ด้วงตีธรรมดาเคาะไหมเคาะไหม ไม่เคาะ บอลทองตีธรรมดา โดนตีไปเรียบร้อยครับด้วงนอนครับบอลทองตีไปลดเลือดโซนิก และจีนัสก็รัวไปครับเข้าสู่ turn ที่สองระเบิดไม่ตายแฮะ แล้วก็ฝังสี่เงาใส่ด็อกเตอร์จีนัสกีกี้นอนลงไปครับ หิ้วลายโดนปืนใหญ่ศูนย์สลายหายไปเรียบร้อย ไงระบายอารมณ์หน่อยสุ่มตั๋วได้ตัวไม่ดีมันต้องโดนเคาะหัว มีใครอยากโดนอีก เอฟ ซี พิกกี้เหรอปูปัง เดินน้องแป้งดีกว่า พี่จะลงของม่วงตอนไหนอ่ะเจอกับน้องแป้งครับลงตอนเย็นอีกทีหนึ่งน้องแป้ง นะอีกไอดีหนึ่งกีกี้ภาษาไทยจะลงป่องม่วงเปิดมาฝังสี่เงาใส่บอลทองไปเลยไม่ใช้อยู่แล้วครับมายืนให้ครบพอตัวประกอบแล้วแล้วก็เคาะหัวไปที่มูเมงไรเดอร์โดนปืนใหญ่ศูนย์สลายของกีกี้ครับซ้ำไปโดนติดสนามพลังสองตัวและกาโร่ของน้องแป้งครับรัวมา damage โอ้โหแรง แสนห้าฮะยังยืนอยู่ได้แล้วเคาะกาโร่กลับไปนั่งถึงกับเข่าทรุดแล้วก็ได้เวลาร่าโบบะโบบะโบบะ โบะเข้าไป ล่วงไปครับราชานั้นฟ้ามูเมงไรเดอร์ โซนิกตีธรรมดาไปกาโร่น้องแป้งล่วงครับ หูแรงเนี่ยแรงมากเลยฮะไอ้นกเป็ดน้ำ นะครับโจเซ่ยังล่วงเลยคิดดูดิ แล้วมาแล้วครับเข้าสู่ turn ที่สอง turn ที่สองนี่เหมือนว่าจะต้องรับเท้าของโซนิกครับฝังสี่เงาใส่จีนัทล่วงไปและกาโร่ของกีกี้บอกขอล่าโบบะโบบะโบบะ น้องแป้งโดนไปครับ แล้วก็เหลือโซนิกตัวเดียวฝังสี่เงาปิดเกมไป เรียบร้อย ไปหวันนะ เรียบร้อยไปหวันนะ น้องแป้งแล้วใครอยากจะลองดีอีก พี่ฟ้าอยู่ไหมพี่ฟ้า พี่ฟ้าอยู่ไหนมีต้มเจียมด้วยมีต้มเจียมด้วยครับทุกคน พี่ฟ้าอมรินทร์ไม่ออนหนึ่งชั่วโมงที่แล้วตัวละครโหดอยู่นะ มี ฟุบุกิด้วย เราจะสู้กับฟุบุกิได้ไหมเนี่ยอู้แล้วออกก่อนสามตัวพี่ฟ้าใจเย็นๆครับโดนฝังสี่เงาใส่โซนิกไม่ติดคลิเถอะขอร้อง ไม่ติดเอ้าติดคลิเหรอ ทำไมดูว่าไม่ติดคลิวะเมื่อกี้ โดนจักรพรรดิเด็กรัวแขนโอรมานไปสามเป้าหมายติดคลิอีกแล้วคราวนี้โดนเต็มๆหัวเลยไหมเนี่ยฟูกิออกพายุคลั่งใส่กีกี้ครับ โอ้พี่ฟ้าแรงจัดโดนเคาะหัวไปดิโดนเคาะหัวเสร็จแล้วขอปืนใหญ่ศูนย์สลายสามตัวหน้า โอ้โซนิกนอนไปก่อนครับและก็ได้เวลาล่าพี่ฟ้าครับโบบาโบบาโบบานอนแต่ว่าเด็กนอนไปแล้วก็โดนปืนอะตอมิกคิดสั้น ติดไม่ย่อท้อ นะแล้วก็ร้อยคมหนามของเมลสกาดอู้มันจะกาโร่จะตายเอาเนี่ย กาโร่จะตายนะไม่น่าไหว โดนสะท้อนอีกอะไรอีกนะ ฟูกินอนเฮ้ยฟูกินอนแล้วมีหวัง งานนี้ฟูกินอนมีหวังครับแต่สะท้อนแรงไปขอปล่อยหมัดครับได้เวลาล่าครับสามเป้าหมายนอน เหลือดวงตัวเดียว ดวงตัวเดียวอย่าฮิวนะ ดวงตีฮิวปะเนี่ยขอเคาะหัวเคาะหัวเลย น่าจะชนะแล้วนะ ชนะพี่ฟ้าให้ได้นะครับระบายอารมณ์เรียบร้อย เหยื่ออารมณ์ของกีกี้ผู้นี้ครับในเมื่อเราสุ่มตั๋วไม่ได้ต้องมีการระบายอารมณ์ครับโดนกาโร่เราเล่นงานนะประมาณละเช่นนี้ครับเราจะเก็บสะสมตั๋วต่อไปแล้วก็ทำให้ได้เราจะเอาราชาทะเลลึกมาให้ได้ครับตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างมันเตรียมพร้อมหมดแล้วเนี่ยหินตอนนี้ทำ quest ในกิจกรรมบาคุโกได้สามอันแล้วอ่ะ นะครับหินปีศาจหินแล้วก็หินทะเลลูกแก้วทะเลก็มีแต่ตัวร่างหนึ่งไม่มาสภาพนะ ไอดีที่ไม่มีลูกแก้วมาจังเลยนะครับอ่ะเป็นกำลังใจกันต่อไปเล่นกันต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันก็สนุกดีกับการเป็นสายฟรีได้มีการพลิกแพลงตัวได้หาของนะครับสนุกเหมือนกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้วิดีโอนี้เปิดการมองเห็นแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับบ๊ายบายลาไปก่อนสวัสดีครับ ได้เวลาล่าโบบะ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